เชื่อว่างานนี้ชาวด้อมแน็กชาลีขุยอันฟินกันไม่ไหวยิ้มกันไม่หยุดอย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานคอนเสิร์ตในรายการซองไรเดอร์วันที่ แปด มิถุนายน
งานนี้เรียกว่าจัดเต็มศิลปินแขกรับเชิญจากในรายการมากมาย และหนุ่มแน็กชาลีก็เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญที่มาร่วมเล่นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ และที่ฟินสุดๆก็คือการปรากฏตัวของกำลังใจคนสำคัญ อย่างติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอัน ที่น้องก็มาร่วมชมคอนเสิร์ตเป็นกำลังใจให้ทั้งไอ้หมอนั่นอย่างพี่แน็กชาลี พี่เบิ้ลและพี่ก้องอีกด้วยค่ะ คลิปนี้ก็รวบรวมโมเมนต์ความน่ารักมาฝากแฟนๆกันค่ะ
ขุยอันขุยอัน ไหนกล้องถ่ายหาพี่อันหน่อย
น้องสาวคือน้องสาวนะพวกมึงไม่ต้องไปปั่นนะกูถีบแม่งเลยนะ
ใครมาใกล้ก็ปั่นหมดว่าอะไรไม่ดีไม่ถูกใจมึงก็ด่าเขาไอ้
มึงเข้าใจคำว่าน้องสาว ปั่นแม่ง
กูคัดเฉียวแมงเดี๋ยววะ ใครมาใกล้ก็ปั่นหมดว่าอะไรไม่ดีไม่ถูกใจมึงก็ด่าเขาไอ้
มึงเข้าใจคำว่าน้องสาว ปั่นแม่ง
กูคัดเฉียวแมงเดี๋ยววะ
มึงคือเอาแต่ใจแท้เดี๋ยวนี้
มีเอฟ ซี น้องๆอีกหลายคนด้วยจำได้จำได้ทุกคนเลย
มึงคิดว่าแน็กชาลีเป็นชาละวันหรือไงวะจะได้ฆ่าใครแล้วก็เอาไปแดกได้ง่ายๆอ่ะ
โซอาโซอาน่ารักมากนะครับ
อันนั้น อันนั้นไม่ใช่ชาละวันอันนั้นเขาเรียกว่าเฮีย
ซออาน่ารักมากใช่
โซอาน่ารักมากครับผม
ซออาน่ารักแต่อยู่ไกลเดี๋ยวกูมาโบกหาอีกรอบไง
ทำไมคุณถึงไม่มาเล่น เอ็ม วี ให้ผมครับ
คุณไม่ชวน
จริงไหมเนี่ย
ผมชอบคุณผมไม่อยากให้คนใกล้ซออา
อืมคือ เดี๋ยวบทมันจะพลิก
โอเค นี่ก็เป็นแน็กชาลีที่น่ารักกับน้องๆ อะไรอ่ะ
พอดีไปจับหีแฟนเพลง
อะไรที่อารมณ์ไม่ได้ชอบเล่น เออแล้วตอนนี้คุณมีซิงเกิลเออ
นี่นี่คือเหตุผลที่เขาไม่ขาย stream นะครับ มันตัดไม่ทัน
ออนไลน์ออนไลน์ฟราว
อ่ะมามามา เอาเอาสักหน่อยสักหน่อยยังไงก็ฝากผลงานของแน็กด้วยแน็กบอกเลยว่าติดตามผลงานแน็กทางไหน
เออ
ได้ก็ฝากด้วยครับ
พอแล้วไปไปพักผ่อน
ก็ฝากด้วยคือเอาเป็นว่าผมมีเพลงผมมีวิดีโออะไรลงก็ใครว่างนะก็ช่วยกันดูกันฟังด้วยขอบคุณจริงๆเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจมากๆเลย
แล้วก็ และอีกอย่างหนึ่งคือฝากตัดคลิปนี้ไปลงที่ต่อให้กูด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับผม
ตำรวจโชคชัยสี่มึงเลือกตามเรื่องให้พี่กูด้วย ไม่ใช่ว่าปล่อยให้พี่กูเศร้าอยู่คนเดียว
โอ้ยมีคน ได้
ฝากเอาคลิปนี้ไปถึงตำรวจโชคชัยสี่ตามเรื่องนี้ให้ด้วย
ได้ขอบขอบคุณมากเลยครับเปิ้ล ขอบคุณครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆเดี๋ยวออกมาเจอกันใหม่แป๊บนึงก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาวันนี้ครับดีใจมากๆขอบคุณครับขอบคุณ
เสียงเพลงนักชาลีครับ
Morning ของเธอ go everywhere and treat me like a cat เป็นตัวจริงๆหนึ่ง อยากให้นึกถึงฉัน มอร์นิ่งของเธอ
ขอบคุณครับ ดีใจมากเอาเป็นว่าวันนี้ไม่รู้ เอฟ ซี ใครบ้างแต่ผมจะคิดว่าเป็น เอฟ ซี ผมทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ เออ วันนี้วันนี้หูไม่ค่อยดีไว้พี่เดินหาลำโพงอยู่ สบายดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณรายการซองไรเดอร์มากที่ทำทำให้ผมได้ออกจากบ้านมานะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่แบบน่ารักมากช่วยกันแบบว่าโหลดจนทำให้ผมได้แบบได้มายืนตรงนี้นะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดและก็เป็นนักแสดงที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงด้วยขอบคุณเบิ้ลขอบคุณพี่ก้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับแล้วก็สำคัญมากๆนะครับผมได้มีโอกาสทำอีกหนึ่งเพลงด้วยก็คือขออนุญาตก็ซื้อต่อพี่เบิ้ลมาเรียกว่าหักคอไอ้เบิ้ลมานั่นแหละ <laughs> ชื่อเพลงดักดานนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาตั้งใจร้องด้วยพี่เพิ่มเสียงไมค์ให้ผมนิดนึงด้วยนะ ผม ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมดีใจมากที่ได้มายืนตรงนี้และสิ่งที่ผมอยากขอเพื่อนนะครับ ใครร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะครับเพราะผมจำเนื้อเพลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลงมาตั้งใจร้องกันฮะโอเคเลย อันนี้ก็เป็นเพลงดักดานนะครับได้ได้น้องๆวงเทนไนมาช่วยทำดนตรีใหม่ด้วยนะครับต้องขอบคุณน้องๆด้วยมาเดี๋ยวเรามาร้องกัน
หรืออาจเป็นเพราะว่าฉันคนนี้ที่มันยังดีไม่พอเธอจึงรักแต่เขาที่ฉันได้เฝ้ารอหัวใจดวงนี้ยังมีแต่เธอแต่ในวันนี้เธอมีน้ำตาคือมือรักของเธอมันมีแต่ความช้ำใจ นานแค่ไหนบอกให้เธอแค่หัวใจนานเท่าไรทำไมไม่ถึงหรอกนะเดินจากเข้าไปแล้วมองไว้กี่พันครั้งที่เขาคนนั้นทำเธอเสียใจแต่เธอยังรักยังหลงไม่ยอมเปิดใจฉันจำจะรู้แต่หลอกตัวเองเก็บมันอยู่ในใจ ยังหวังดี เจ็บกี่ครั้งที่เขาคนนั้นโยนมาให้ฉันกี่พันครั้งที่เขาคนนั้นทำเธอเสียใจ
งั้นในคิวด้านข้างหลังเนี่ยยาวเหยียดแน่ นะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตวางของก่อนโอเคอ่ะ โทษทีนะครับ โอ้โห คิวยาวมากนะครับยาวถึงคูบอลเลย ฟังทำเวลาฟังทำเวลาได้เลยนะครับคิวยาวมาก
คนละคนละหนึ่งได้ไหม
อ่า
เออคิวอยู่ทางนู้นนะคะมาหนึ่งสองสาม
อ่า
โอเค หนึ่งสองสามแล้วออกฝั่งฝั่งนี้นะคะพี่
ได้ อ่าอันนี้นะฮะอุ้ยโทษค่ะโทษโทษค่ะฟังโอเค
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นายฝรั่งนายฝรั่งโคตรหล่อเลยฮะ ใช่ให้ฟังถ่ายแบบนี้ง่ายกว่าไม่งั้นมันก็จะแบบยาวเหยียดเลยนะฮะไม่ทัน ใช่โอเค
มาให้ได้เลยค่ะเดี๋ยวฟัง
นะครับให้มือถือฟังได้เลยนะทุกคน
รวมกันได้เลยครับรวมกันได้เลย
นายฝรั่งโคตรหล่อเลยนะครับทุกคนจ๋า วันนี้คอนเสิร์ตซองไรเดอร์ได้จบลงไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็แน็กชาลีลงมาต้อนรับแฟนคลับนะครับอยู่บริเวณด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องฟางจะเป็นคนถ่ายรูปให้กับบรรดาแฟนคลับทั้งหมดนะ ไม่งั้นนะคิวยาวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เสร็จนะเพราะว่าแต่ละคน ก็จะแบบทีละแบบ
สามช็อตนะ
อ่าสามช็อตเปลี่ยนท่าได้เลยนะโอเค แฟนคลับเยอะมากครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูแฟนคลับนะดูดิ ยาวมากนี่ฮะยาวมากพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยถ่ายแล้วใช่ไหมคะพี่ยุ้ยก็สวยมากเยอะมาก ฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มาค่ะสามช็อตนะหนึ่งสองสามแม่แล้วแม่จะถ่ายสามไปหนึ่งสองสามโอเค เรียบร้อยค่ะ มาค่ะ มาเลยมาเลย
เดี๋ยวค่ะ
สวัสดีครับจินนี่สวัสดีครับ
ต้องประกาศให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ว่า
ว่า เอฟ ซี แน็กอ่ะมันมีทุเรียนหนึ่งร้อยลูกอ่ะสตอร้อยหกร้อยฝักอ่ะ
อ่ะโอเค โอเค มามามาพูดมาพูดมามาพูดเลยค่ะมาพูดเลย
จะแจกอ่ะ
อ่ะมาพูดเลยค่ะ อ่าข้อมูลจะได้แน่น
แม่ใส่กระเป๋าเลย
ฮะ
ทุเรียนอ่ะใส่กระเป๋ามา
ทุกคนจ๋าใครที่เป็นแฟนคลับแน็กที่อยู่ในนี้นะครับใครอยากได้ทุเรียนนะครับมีทุเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับอยู่ด้านหน้าตรงลานจอดรถใครอยากได้ไปเอาบริเวณด้านหน้าพี่แนนครับ
ร้อยลูกอ่ะสตอหกร้อยฝักพี่เอาแจกข้างล่างแน็กบอกหน่อยให้ลงไปข้างล่างได้ไหม
อ่า อ่า ได้ค่ะจ้า
แจกให้คนละลูก
อ่าใช่ครับ ช็อตเลยนะถ่ายยังถ่ายยังโอเค
พี่ใหม่ พี่ใหม่ใช่ แล้วก็คนใต้อ่ะคนใต้เขาส่งสตอมาให้หกร้อยฝัก
อ่าคนละสามช็อตนะ
แล้วมีของแน็กห้าสิบด้วยเดี๋ยว
โอเคสวัสดีครับทุกคนจ๋าคิวยาวคิวยาวโอเคครับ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 
แต่ตอนนี้ เอฟซี มันอยู่ในนี้หมดเลยไง อ๋อเอางี้นะพี่พี่ลงไปรอข้างล่างแล้วพอถ่ายรูปเสร็จบอกให้
เออเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยค่อยค่อยครับผม
อ่ะงั้นตามนี้นะเดี๋ยวคุณลงไปรอข้างล่าง
เดี๋ยวอ่า
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ